จงอดทน ยากอบบทที่5ข้อที่7พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความอดทน องค์พระเยซูเจ้าเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบ พระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้ปัญหาและความผิดหวังในการสอนเราให้มีความอดทน ซึ่งก่อให้เกิดทัศนคติที่ยอมรับทุกสิ่งที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ให้แก่เราโดยไม่บ่น และทัศนคติในการรอคอยเวลาของพระเจ้าที่จะตอบคำอธิษฐานของเรา ความเชื่อทำให้เกิดความอดทน และเราจะอดทนได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าได้กำหนดทุกสิ่งไว้แล้ว เพื่อให้เกิดผลดีแก่เรา และเพื่อเกียรติสิริของพระองค์ ความอดทนทำให้เกิดการควบคุมตนเอง ปกป้องเราจากการบ่น และจากการหาทางแก้แค้น คุณขาดความอดทนหรือไม่ เมื่อนั้นจงสารภาพต่อพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้ที่จะมาแล้ว ขอความคิดของพระคริสต์ พระผู้ช่วยของข้าดำรงอยู่ในข้าทุกวันเวลา โดยความรักและฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ขอทรงควบคุมทุกการกระทำและวาจาของข้า